สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วผู้สืบตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายาอัญญารินทสินีเทวี รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆนะคะจากเสด็จพ่อองค์เพชรท่านเทวดากายเพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ วันนี้ก็เป็นคำถามซึ่ง จริงๆเคยทำคลิปไป ในคำถามนี้ ก่อนหน้านี้นะคะมีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็ มีผู้ติดตามนะคะใหม่เรื่อยๆนะคะก็ได้ค่ะก็จะทำคลิปนี้ <laughs> อีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของการฝันถึงพญานาคเนี่ยฝันถึงพญานาคบ่อยๆฝันถึงงูบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีความหมายว่าอย่างไรนะคะจริงๆแล้วเนี่ย ก็ เป็นบางทีก็เป็นความหมายที่ต้องแปลนะคะเป็นนิมิตเป็นสิ่งที่อาจจะหมายถึงโชคลาภอาจจะหมายถึง ผู้มีอำนาจวาสนามาคุ้มครองดูแลหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตชาติของเราหรืออาจจะหมายถึงการพยายามสื่อสารของท่านผู้ที่เป็นญาติเรานะคะซึ่งเป็นภพภูมิพญานาคอะไรอย่างเงี้ย นะคะมันมีความหมายอยู่ไม่กี่อย่างนะคะแต่ทีนี้เนี่ยการสื่อสารนั้นเพื่ออะไรนะคะก็จริงๆยุคนี้นะคะก็อย่างที่เราเห็นความยากลำบากนะคะของชีวิตพวกเรานะคะท่านพญานาคเนี่ยไม่ได้มองเห็นแค่ว่าเราทุกข์เพราะไม่มีเงินใช้เราทุกข์เพราะเจ็บป่วยคือท่านไม่ได้มองทุกข์ของเราแค่นี้อะค่ะนะคะแต่ท่านมองทุกข์ถึง ว่าถ้าเกิดเรายังเกิดอยู่เนี่ยยังเกิดอยู่เนี่ยแล้วก็ไม่รีบขวนขวายในภูมิที่อุตส่าห์เป็นมนุษย์เนี่ยมันเป็นภูมิที่เหมาะที่สุดแล้วในการเจริญภาวนาในการเพื่อที่จะยังมรรคผลนิพพานให้เกิดอย่างน้อยปิดประตูอบายภูมิให้ได้ก็ยังดีนะคะเกิดอีก7ชาติเนี่ยอย่างน้อยก็ไม่ไปตกต่ำ ไม่ไปเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานนะคะอย่างน้อยก็เป็นมนุษย์ที่ยังบำเพ็ญเพียรภาวนาแล้วก็7ชาติภายใน7ชาติก็จะบรรลุถึงความเป็นพระอรหันต์ได้นั่นก็คือความหมดจดถึงกิเลสนะคะทีนี้ก็ท่านมองเห็นขนาดเนี้ยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยพอตอนที่พวกเราเคยเกิดเป็นพญานาคหรืออะไรเนี่ยมันเป็นภูมิที่บรรลุธรรมไม่ได้แต่อาจจะทำความสงบได้นะอาจจะทำความสงบได้นะคะก็ขึ้นอยู่กับความอาวุโสขึ้นอยู่กับศีลกับธรรมอะไรของเราเนี่ยนะคะแต่ว่าพญานาคเนี่ยไม่ได้มีเหตุทาง เขาเรียกว่าเหตุมาทางบรรลุธรรมนะคะก็คืออโมหะเหตุนะคะ ทำโมหะให้หมดไปนะคะแต่มนุษย์เนี่ยมนุษย์ได้เทวดาได้พรหมบางชนิดได้นะคะดังนั้นเนี่ยแต่ว่าพรหมเนี่ยโอ้คือสุขในอำนาจคือสงบเลยแทบจะแบบอารมณ์ขึ้นลงเนี่ยแทบไม่มีเลยยิ่งการมาพบ สวรรค์ชั้นที่ สูงสูงขึ้นไปเนี่ยความละเอียดของอารมณ์เนี่ยก็ยิ่งทำให้เห็นทุกข์ยากเข้าไปใหญ่นะคะยิ่งสวรรค์ชั้นสูงยิ่งสุขยิ่งประณีตนะคะเนี่ยแล้วก็อายุนานนะคะทำให้เห็นทุกข์ยากเนี่ยตรงนี้คือความไม่เอื้ออำนวยถือว่าเป็นอาภัพของภพภูมิเลยดีกว่าภพภูมิที่อาภัพในการที่จะเจริญกรรมฐานในการที่จะบรรลุธรรมเดี๋ยวถ้าโอเคถ้าเกิดเคยเป็นมนุษย์ นะคะแล้วไปเกิดเป็นเทพอย่างเงี้ยแต่เคยเป็นมนุษย์ที่ปฏิบัติวิปัสสนานะมีวิปัสสนาเหตุอยู่นะคะอาจจะขึ้นไปข้างบนแล้วบำเพ็ญต่ออีกนิดนึงหรือว่ายังมีเหตุทางวิปัสสนาได้พบผู้มีธรรม แล้วก็ฟังเทศฟังธรรมอาจจะบรรลุธรรมได้ในอัตภาพของความเป็นเทวดาแต่ก็มีน้อยนะคะเสด็จพ่อเพชรบอกมีน้อยนะคะซึ่งมันค่อนข้างยากดังนั้นเนี่ย ว่าการเกิดมาเป็นคนเนี่ยเราไม่ได้เอามาเกิดมาเพื่อทำมาหากินอย่างที่เราทำอยู่เนี่ยแล้วมันทุกข์เนี่ยนะคะแต่ว่าทีนี้เรามองไม่เห็น <laughs> เรามองไม่เห็นเราจำไม่ได้นะคะเราจำไม่ได้เนี่ยท่านเนี่ยแหละ กำลังพยายามมาเตือนแต่ทีนี้เนี่ยของจิตของพวกเราเนี่ย มันหมกมุ่นด้วยการทำมาหากินมันหมกมุ่นด้วยชีวิตทางโลกโลกนะคะมันไม่เสถียรในการจะสื่อสารแล้วก็แปลความหมายออกนะคะดังนั้นเนี่ยผู้ที่ สื่อสารกับองค์เทพหรืออะไรเนี่ยก็มักจะมีการบอกต่อว่าจริงๆนะความหมายของท่านเนี่ยมีอย่างนี้ไอ้ที่ตามจะมาตามกันกลับจะมาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมีน้อยนะคะแล้วถ้าเกิดท่านเป็นกัลยาณมิตรของเราจริงๆท่านไม่ตามให้เรากลับไปเกิดเป็นพญานาคแน่นอนนะคะมีแต่จะดันส่งว่า เนี่ยนานนะกว่าจะบำเพ็ญนานนะกว่าจะเปลี่ยนจากภพพญานาคเป็นมนุษย์เนี่ย ดังนั้นนะใช้ เขาเรียกว่าใช้ชีวิตให้คุ้มในการเกิดมาเป็นคนนะคุ้มในการเกิดมาเป็นคนก็คือต้องบรรลุมรรคผลนิพพานให้ได้นะคะเนี่ยมันยากนะยากนะเพราะว่าคนเราทุกข์อยู่ดีทุกเรื่องทำมาหากินอยู่ไม่ได้อยากได้มรรคผลนิพพานอยากรวยอยากได้ตังค์นะ <laughs> หรือว่าอยากสมหวังเรื่องความรักอยากอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะต้องมีเหตุปัจจัยมาในทางนี้พอสมควรนะแล้วก็อาจจะแปลความหมายของการฝันถึงพญานาคไปถึงจุดมุ่งหมายสูงสุดเลยนะคะแต่ว่าโอเคมีทุกข์มีสุขอะไรในทางโลกโลกอะไรเงี้ยถ้าท่านช่วยได้ท่านก็ช่วยนะคะ อย่างของพี่มินเองก็ เราเองก็พอสุดท้ายแล้วเราก็มาเขาเรียกว่าอะไรนะรู้เรื่องราวการเกี่ยวข้องหรือแปลความหมายของความฝันก็ด้วยการปฏิบัติของตัวเองแล้วปฏิบัติไปเนี่ยมันไม่ได้อยากเอามาสื่อสารหรือว่าไม่ได้อยากเอามาทำนายฝันอะไรของตัวเองแล้วคือปล่อยผ่านไปนะเพราะว่าเอาพอเวลาที่ธรรมะเราค่อยๆเข้าใจมากขึ้นเนี่ยเราก็อยากจะแค่ไม่อยากทุกข์ไม่อยากยุ่งวุ่นวายกับความคิดหรืออะไรที่มันผ่านๆนะเพราะมันผ่านตลอดนะคะมันทุกอย่างมันความคิดความจำอะไรเงี้ยมันเกิดดับนะคะเราทรงสติไว้อยู่ปัจจุบันขณะนี้มันยังยากเลยนะคะดังนั้นก็ไม่อยากจะไปทำอะไรอย่างอื่นนะมันก็อยากจะ ยังไงอะ ไม่ประมาทในสติก็ต้องพยายามตั้งสติไว้ที่ปัจจุบันดังนั้นก็ไม่อยากวอกแวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ แต่บางอย่างก็รู้แต่รู้แล้วก็เราก็ไม่ได้จะติดตามสนใจมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็ คิดว่าสิ่งที่จะเป็นประโยชน์แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นทิศทางของกรรมในอนาคตมันคืออยู่ตรงนี้ดังนั้นเราก็อยากจะทำตรงนี้ให้มันดีที่สุดนะคะอันนี้ก็เป็น คำแปล <laughs> ของพี่บินนะคะ ก็ เสด็จพ่อเพชรก็สอนแบบนี้นะคะดังนั้นก็จึงถ่ายทอดมาแบบนี้มันอาจจะขัดอกขัดใจมันไม่ได้ดั่งใจหรอกเพราะว่าเราอยากรู้ความหมายให้มันแบบลึกซึ้งให้มันแบบเหมือนคนอื่นนะที่สื่อตำนานกันออกมาอะไรเงี้ย มันก็เข้าใจนะคะแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่จะพึ่งพาตัวเองได้ก็คือเราปฏิบัตินั่นแหละพอปฏิบัติไปไม่รู้ด้วยตัวเองแบบชัดเจนมั่นใจก็อาจจะวางเรื่องพวกนี้ไปได้เองนะคะก็มันจะไม่ทุกข์นะเนี่ยเราทุกข์อยู่นะนั่งหาคำตอบนะทุกข์เพราะความสงสัยนะคะดังนั้นก็ขอฝากไว้ใครชอบคลิปแบบนี้เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ